ณสถาบันเวทมนต์แห่งหนึ่ง
ว้าว
ของวิเศษ Safe for Sex ของเราน่ะ เป็นการให้รู้วิธีการป้องกันตัวเราเองและเพื่อนเรา ให้ดูแลตัวเองได้และมีสุขภาพที่ดี ตามชื่อชมรม Safe for Sex ฉันจะพาไปรู้จักกับสมาชิกในชมรมกัน คนแรก นัตสึคนนี้หนุ่มฮอตประจำชมรมเราเลย สายป้องกันชั้นดีของชมรมเรา ป้องกันแบบไหน ถามพี่นัตสึเขาได้เลย ก็ฉายาฉันมันหนุ่มฮอตสายป้องกันนี่นา แต่แล้วฉันก็ไม่รู้ว่าไปทำอีท่าไหนพลาดถุงยางแตกเลยอะฉันอยากให้เธอมารับไปเป็นเพื่อนหน่อยนะ คนต่อมาเคน คนนี้เจ้าสำราญ สายปาร์ตี้แทบทุกวันแต่อนามัยสุดๆ
อ๋อ ที่จริงฉันเคยมารับชุดตรวจไปแล้วล่ะ ผลก็เป็นลบนะ หนุ่มอนามัยอย่างฉันเลยมายืนยันผลที่โรงพยาบาลอีกครั้งเพื่อความมั่นใจ
และฉัน โอลิเวอร์ พี่ใหญ่สุดของชมรม ผู้รอบรู้เรื่องราวการป้องกันทุกสรรพสิ่งของชมรมนี้ มีอะไรสงสัยแล้วก็ถามฉันได้เลย ฉันจะตอบเธอเอง
อืม การป้องกันของชมรมคือป้องกันอะไรเหรอคะ มีคนที่เกราะป้องกันตัวเองแตกไหมคะ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆ เพรปป้องกันไม่ได้เหรอคะ ว่าแต่เป๊ปมันคือ item อะไรเหรอคะ เดี๋ยวนะคะ U เท่ากับ U คืออะไร
เด็กใหม่ช่างสงสัยขนาดนี้ รอพี่ๆชมรม Safe for Sex ให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้เลย